ก็หลังจากที่ให้ปูทาสีเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
<laughs>
ก็
อืม
ล้างไม้ล้างมือนะครับ ก็นำนะครับ วันนี้นำเงินนะครับ เงินของที่หลายๆคนครับ คือเช่าวัตถุมงคลนะครับไม่ว่าจะ
อ่าเจ้าวัตถุมงคล
ครับไม่ว่าแต่ว่า ตะกรุดรกช้างนะครับ ตะกรุดรกช้างแล้วก็สีผึ้งน้ำมัน
สีผึ้ง น้ำมัน เนาะ
น้ำมัน แล้วก็น้ำมันจันทร์นะครับ แล้วก็น้ำหอมต่างๆครับ ทุกที่ได้เช่าบูชานะครับ ก็วันนี้ก็เอามามอบให้กับ ปู่นะครับ ยอดทั้งหมดมีอยู่ดังนี้นะครับ
และยอดอ่า
เดี๋ยว นะครับ
สี่หมื่นแปดพันห้าร้อยบาท
ครับ
เนาะ อืมพอดีแหละปู่จะได้ ได้ จ่ายค่าฉัตรพอดี
ได้ค่าฉัตรนะ
อืม
<laughs> ได้ค่าฉัตรเพราะว่าสั่งสั่งฉัตรไปเท่าไหร่นะ
เพราะว่าสั่งฉัตรไปแล้ว
สั่ง
สั่งฉัตร
ไปแล้ว
ฉัตรเก้าชั้นฐานอ่าข้างล่างนี่กว้างหนึ่งเมตรสูงสองเมตรเจ็ดสิบ
อืม
อืมเป็นของทางเหนือเป็นลายแบบพม่า
ลายแบบพม่า
อืมฉัตรทรงแบบพม่าศิลปะแบบพม่า
ครับ
อืมสั่งมาจากทางเหนือ
อืม
ก็ราคาอยู่ที่สี่หมื่นแปดพันบาทเหมือนกัน
สี่หมื่นแปดตอนแรกบอกว่า
<laughs> จริงๆสี่หมื่นเก้า
ตอนแรกบอกว่าสี่หมื่นเก้า
สี่หมื่นเก้าเขาลดให้หนึ่งพันบาทพร้อมส่ง
คาร์ล อืม พร้อมส่ง
ก็เหลือสี่หมื่นแปด
สี่หมื่นแปด
ตอนนี้ก็สั่งไปแล้ว
สั่งไปแล้ว
ประมาณน่าจะประมาณ ไม่เกินสิบวันนะจะมาส่ง
อืม ก็ตอนนี้เขาก็กำลังเริ่มเริ่ม เขาเรียกอะไรประกอบเริ่มประกอบนะครับ
ประกอบ อืมประกอบ
วันนี้ก็นำยอดครับยอดทั้งหมดนี้นะครับ ก็มาถวายปู่นะครับจะสี่หมื่นแปดครับ ก็ถ้าใคร จะจองวัตถุมงคลหรือว่า จะ
ตอนนี้
ร่วมบุญนะครับก็เชิญตอน
ก็ถ้าใครจะร่วมสร้างฉัตร
อืม
อ่า ฉัตรติดบนวิหารปู่กาดำ
อืม
เนาะ ก็ไม่มีรูปให้ดูเนาะเดี๋ยวเอาขึ้นในนั้นก็ได้
อืม ครับครับเดี๋ยวเอาขึ้นให้นะครับ
อืมเอาขึ้นในนั้นให้ดู อืม ว่าฉัตร
อืม
อืม
ตอนนี้ก็จะมี
นี่เป็น
ตอนนี้ก็จะมีร่วมร่วมอะไรบูชาใช่ไหมอ๋อ
อืม
ร่วมบูชา
เพื่อที่จะสร้างหอปู่กาดำให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีอันนี้เป็นองค์ปู่องค์เล็กขนาดห้อยคอ
จะสร้าง อ่า เป็นองค์ องค์เล็กองค์เล็กเลย
เนื้อเงิน
เนื้อเงิน
กับเนื้อทองเหลืองรมดำ
เนื้อทองเหลืองรมดำ
อืม
อ่า
ก็ ว่าจะปลุกเสกให้ทันวันที่เก้าเดือนเก้า
อืม
อืม
จะปลุกเสกให้ทัน
ให้ทันวันที่เก้าเดือนเก้า
ก็ก็ก็คือจะจะทำพิธีวันนั้นว่างั้นเถอะ
จะทำพิธีใหญ่วันนั้น
ก็ทำพิธีใหญ่เพราะว่า
ทั้งองค์เล็กองค์ใหญ่
องค์เล็กองค์ใหญ่นะครับทางองค์เล็กองค์ใหญ่
จำพิธีใหญ่เพราะว่าให้ ให้วิหารปู่เสร็จแล้วเราจะทำพิธีในวิหารเลยเราถึงอ่าสั่งฉัตรสั่งอะไรแล้วพรุ่งนี้หลังคามาวัดจะมุงหลังคาในอีกสองวัน
อืม อีกสองวัน
อืม
อีกสองวันก็จะเริ่มจะเริ่ม
มุงหลังคา
จะเริ่มมุงหลังคาแล้ว
อืมตอนนี้ก็เหลือติดฉลุลายอีกวันหนึ่งน่าจะเสร็จพรุ่งนี้น่าจะเสร็จเพราะว่าช่างไม่มาวันนี้หนึ่งวัน
แล้วก็ อืม พรุ่งนี้ ช่างไม่ได้มานะครับก็เดี๋ยวก็ก็ใกล้จะเสร็จแล้วใกล้ใกล้มาเรื่อยๆแล้ว
อืม ใกล้จะเสร็จแล้ว
น่าจะเสร็จเดือนนี้เดือนหน้าก็น่าจะนี่แล้วที่เก้า
อืม ก็อนุ อนุโมทนาบุญทั้ง เอฟ ซี แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหา
ครับ
อ่าที่ทั้งบริจาคมาแล้วก็บูชาวัตถุมงคลให้ปู่ได้สร้างวิหารปู่กาดำให้สำเร็จเพราะว่างบประมาณก่อสร้างนี่ก็ใช้
เกือบเกือบจะสองแสนมั้ง
ใช้ เกือบจะสองแสนละ
เกือบจะสองแสน
อืม
เพราะว่า รวมๆก็รวมๆก็น่าจะสองแสนเพราะว่าเราเราเราสั่งวัสดุอะไรไว้
อืมประมาณนั้นถ้าเบ็ดเสร็จ ใช่วัสดุ
รวมๆไปแล้ว
วัสดุก็เราใช้แต่วัสดุ
อ่า
ของดี
อืม
อืมแล้วฉัตรนี่ก็ครึ่งแสนละ
ฉัตรนี่ก็สี่หมื่นแปด
สี่หมื่นแปดละ
ราคาสี่หมื่นเก้าลดลดให้พันหนึ่ง
อืมก็น่าจะ น่าจะอยู่ประมาณนั้นแหละไม่เกินสามแสนเบ็ดเสร็จพอทั้งพื้นทั้งกระเบื้องทั้งอะไรด้วย
อืม ครับ
น่าจะจบ อืม
อืม
ก็อนุโมทนาบุญลูกศิษย์ลูกหา
ครับ
ทั้งหมดที่ ร่วมทำบุญมาร่วมบูชาวัตถุมงคลเพราะว่าปู่ก็จะได้เอาเงินทุกบาททุกสตางค์นี่แหละสร้างวิหารให้องค์ปู่เนาะ
อืม
อืมสำหรับท่านใดที่ ผิดหวังก็อย่าเพิ่งเสียใจวันนี้ปู่อัญเชิญปู่กลับมาแล้ว
อืม อัญเชิญเพราะว่าเห็นบอกว่าอยู่ที่อยู่ที่ที่โน่นผิด <laughs> มาสอง
เพราะว่า
ไม่มันก็ไม่ผิดนะแต่ว่าเราไปจับคู่กันไม่ถูกบางทีเราเราไป
อืม
มันเหมือนว่าท่านก็บังนะ
เหมือนท่านบังไงไปไปไปอยู่ที่นู่นบัง
ถ้าถ้าสังเกตนะ ถ้าสังเกตสังเกตว่าอ่ะเลขที่ออกเนี่ยออกตอนที่ผมขึ้นไปบนหลังคา
อืม
อ่ะที่ที่เขียนให้ครั้งครั้งตอนที่ขึ้นไปบนหลังคาของปู่เจ้ากาดำให้สามตัวเลยนะ
อืม ใช่
งวดนั้นให้เท่าไหร่ให้เลขอะไรนะ
แล้วแต่วิหารใหญ่
อืม
เหมือนเหมือนบังเพราะว่าอยู่นู่นเป็นวิหารพระ
ครับ
เนาะเป็นวิหารพระ แล้วองค์ปู่เนี่ย ท่านไม่ใช่พระ
อืม
อืม
ปู่ก็คล้ายที่เราจะเหมือนบูชาเทพเหมือนอะไรสักอย่างฮะ
ใช่เหมือนเป็นเทพที่เราบูชาอย่างเนี้ยพอเราเอาเข้าไปวิหารตอนเข้าพรรษา
ครับ อืม
เหมือนมีอะไรบังเราเราก็เลยย้ายท่านมาอยู่ที่ตำหนักเดิมดีกว่าเพราะว่าก่อนหน้านั้นท่านอยู่นี่
อืม อยู่นี่เพราะว่าเราเราทำทำ
อยู่นี่
ตำหนักท่านยังไม่เสร็จด้วย
ใช่ตำหนักท่านยังไม่อยู่นี่ก็เลยเอาท่านมา
มาไว้ที่นี่ดีกว่า
อยู่ที่นี่ก่อนรับรองอยู่ที่นี่คือแยกส่วนไง
อืม
ทีนี้พอเราเอาเข้าไปอยู่ในส่วนเดียวกัน มันก็เลยเหมือนมีอะไรบัง
อืม
อืมบังทั้งบังทั้งเราด้วย
อืม
อืมเนาะ ฉะนั้นก็ อัญเชิญปู่กลับมาแล้ว อืม ให้ปู่มาอยู่ตำหนักนี่
อืมก็ขอให้
เหมือนเดิม
ก็ขอให้ได้โชคได้ลาภ
อืมก็ขอให้ได้โชคได้ลาภ
กับคนที่ติดตามนะครับก็เดี๋ยวมารอติดตามว่างวดนี้จะได้อะไรแต่ว่า
อย่า
ก่อนที่จะปู่จะทำพิธีผมอยากจะเนี่ยนะผมมองมองตรงเนี้ยมันมียอดที่ยอดที่ ที่ปู่พูดว่ายอดตรงกับยอดที่สั่งฉัตรทั้งหมดมัน
อืม
สี่หมื่นเก้าเขาคิดสี่หมื่นเก้า
สี่หมื่นเก้าเขาคิดสี่หมื่น
อ่าแต่ว่าเขา
สี่สี่หมื่นแปด
เขาคิดมาสี่หมื่นแปดนะครับสี่หมื่นแปดก็ตอนนี้ถ้าผมถ้าพูดว่าผมมีเลขในใจนะปู่ผม
เลขอะไร
ผมจะมีเลข สี่แปด
อืม
สี่แปด กับอ่ากับ สิบเจ็ดป่ะ อืม ตอนนี้ถ้ามีเลขในใจก็จะมีเนี่ย สี่แปดกับหนึ่งเจ็ดนะครับ ตอนนี้นะมีเลขอยู่ในใจตอนนี้อยู่สองตัวแต่ยังไม่ถึงวันถึงเวลาเพราะว่า
อืม อันนี้เป็นเลขยอด
อันนี้เป็นเลขยอดที่ผมมีนะไม่เกี่ยวกับปู่นะ
เพราะว่าเลข เลขเลขยอดนี่จะเข้า สองงวดแล้ว
อ่า
เลขยอดทำบุญ
ครับ
เลขยอดบริจาคจะเข้าหมดเลย
อืม อืม
อืมงวดนั้นก็หนึ่งหก
อืม
ก็เข้า
ครับ
อืมเป็นเลขยอดบูชาวัตถุมงคลเหมือนกัน
อาจอาจจะมาแบบนี้ก็ได้แต่แบบนี้ไม่ไม่ค่อยจะมาแต่ไม่แน่นะ
หืม
แต่ไม่แน่ผมก็ไม่แน่ใจ
ไม่แน่นี่
ไม่
อืม
นะ อ่านะครับ
แต่ว่ายอดอ่า ชาติมันสี่หมื่นแปด
สี่หมื่นแปด
ตรงกัน
ตรงตรงกันเลยสี่หมื่นแปดยอดฉัตรสี่หมื่นแปด
อืม สี่หมื่นแปดพันเพราะว่าเขาตอนแรกสี่หมื่นเก้า
อ่า
ลดเหลือสี่หมื่นแปด
ลดหนึ่งพันเหลือสี่หมื่น
ลดหนึ่งพันบาท
เหลือสี่หนึ่งแปด
อืม
ครับ แล้วก็นี่พอเราบวกบวกกันนะเราสี่บวกแปดบวกแปดบวกห้าก็เท่ากับสิบเจ็ด
อืม
นี่เลข อ่ะนะครับแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเลขจะเยอะ
อืมแค่นี้แหละ เอออันนี้ก็ถ้าใครที่ตามยอด
อ่า
ทำบุญยอดบูชาของนี่ก็จะ
ครับ
รู้
ก็จะรู้บางคนก็ชอบชอบเอาพวกเลขนี้ไปไปเล่นเหมือนกันบางคนเขาก็ชอบที่จะชอบเอาแบบเออเอาแบบตัวของปู่เลยเอาแบบปู่ชอบเอาแบบอ่า
เนาะ อืม อืม
ปู่ชอบเลขอะไรจะชอบด้วยอย่างเงี้ยบางทีมันก็
นั่นแหละคือคือ
บางทีมันก็เหมือนบังตาหรือเปล่า
มันบังตาเราไงบังตาเราแต่รอบนี้จะไม่ให้ปู่บังแล้วจะให้ปู่เปิดจริงๆละ
อืม
เชิญปู่มาอยู่ตำหนักเดิมละ
อืม
อืม
ขอให้มาที่
สงสัย ปู่เข้าพรรษาตั้งแต่เข้าพรรษามาเนี่ยปู่ ไม่ค่อยเปิดให้ลูกให้หลานเลย อืมเปิดอยู่แต่กระบัง
เปิดอยู่แต่กระบังเหมือนในนั่นกระบัง
อืม เหมือนบังตา
บังตาบังนี่อยู่
อืม บังตาบังจิต
แต่ก็
ให้เราคิดไปทางอื่น
ตามจริงตามจริงที่ปู่พูดว่า จับได้ปลามันเป็นปลาตัวเก่า
อืม
มันเหมือนว่าปู่ก็พูดว่ามันอาจจะมาเลขเก่าเราก็ไปเอาเอาเลขเก่าแต่เราไม่ได้ไปดูไอ้เลขเก่าที่เราขึ้น
นั่นแหละ ไอ้เลขเก่าอยู่บนหลังคา
ขึ้นบนหลังคาด้วย
เออ ไอเราก็คิดว่าเลขเก่าที่มันเคยออก
อ่า
ตัวก่อนนู่นไงหนึ่งหกไง
อ่า หนึ่งหก
เออเราก็ไปจับเอาตัวนู่นเราก็ไม่ได้มาจับเอา
อ่า
ห้าเจ็ดศูนย์ที่มันเคยออก
ครับ
อืมทั้งๆที่เรายืนในฝันยืนตกปลาอยู่ข้างวิหารตรงนี้
อืม
อ่า แล้วทำไมเราไม่คิดไปอยู่ข้างนี้
อืม ทั้ง
อยู่ข้างนั้นด้วยนะ
ทั้งที่ฝัน ฝัน ฝันว่าตกปลาอยู่ที่วิ
ฝันว่าตกปลาอยู่ข้างวิหารข้างขวาวิหารข้างที่เราเขียนเลขไว้แต่เราไม่ได้ไปเอะใจอยู่ตรงนั้นแค่นั้นเอง
อ่า นั่น อืม อืม เสียดายมากนะแต่ว่าก็มันก็ถามว่าท่านก็บอกในความฝันแล้วหนึ่งอย่าง
อืม
แล้วก็ท่านเหมือนกับตอนที่ยอดทำบุญเราก็มาอีกหนึ่งอย่างมันก็โอ้ทำไมมันประจวบเหมาะ
อืม
แต่ว่าเราคิดไม่ออกกันเอง
นั่นแหละ
อ่ะนะครับ ก็ฟ้าใหม่แล้วกันนะครับ งวดนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวให้ปู่ทำพิธีบอกองค์ปู่เจ้ากาดามแล้วกันนะครับทั้งหลาย
เจียเอาได้สันทิสันทัดเจ็บดัดโนกนองสากลโลกแม่กาหิงปโทรในก็อ้อยเบิกบารมีไอ้โกนไอ้เจ้ามันทาแต่ลูเอาพิคเนตจังออกจังหลายได้สันทิสันเทือดเนาหนึ่งกวนนี่ก็อ้อยโม เบิกโชคเบิกเรียบไอ้โกนไอ้เจ้าทางไงแน่เด้อลูเอาเด้อไอ้โกนเจ้าเกรัวซีเมียนบ้านรัวซีเมียนเกิดทเวอเวยก็ไอ้สำเร็จด้วยจิตปรารถนาพองลูเอาขยมทรงตัวได้บ้านจื้อลูเอาเจ้าตัวอีกรมอืมเด้งจังกวดลูเอาหน่อยลือก็ขยมสมตู้สมอภัยสมสมาลาตู้คุณลูเอาพัง ก็สมอ้อยเอาเบิกโชคเบิกเรียบไอ้ปูนไอ้เจ้าเนาะ สาธุพุทธบรมัยยังธรรมบรมัยยังสังฆบรมัยยังพรหมบรมัยยังเทวบรมัยยังอินทรียบรมัยยังละอองกาดำบรมัยยังละอองพิคเนตบรมัยยังแม่กลางหิงปโทรในบรมัยยังเปรียพุสโนกาบรมัยยัง สมันเจงคุณเอาจังอัจังหลายจอมเบิกบรมัยอิติอรหังทิพะจักขุงอุตปาทิยานังบุตรนิมิตังอุปนังโหนติอิติอรหังทิพะจักขุงอุตปาทิยานังธรรมนิมิตังอุปนังโหนติอิติอรหังทิพะจักขุงอุตปาทิยานังสังฆนิมิตังอุปนังโหนติอิติอรหังทิพะจักขุงอุตปาทิยานังพรหมนิมิตังอุปนังโหนติอิติอรหังทิพะจักขุง อุตปาทิยานัง อินทรานิมิตตังอุปนังโหติอิติอรหังทิพจักขุงอุตปาทิยานัง เทวานิมิตตังอุปนังโหติอิติอรหังทิพจักขุงอุตปาทิยานังปู่เจ้ากาดำนิมิตตังอุปนังโหติพุทโธบังเกิดเบิกมหาบารมีธัมโมบังเกิดเบิกมหาบารมีสังโฆบังเกิดเบิกมหาบารมีธัมโมบังเกิดเบิกมหาบารมีพรหมเมียบังเกิดเบิกมหาบารมีอินทรียบังเกิดเบิกมหาบารมีเทวียบังเกิดเบิกเบิกมหาบารมีองค์ปู่เจ้าบังเกิดเบิกมหาบารมีเบิกบาตะปฏิอาทิตโยสีหราชมโนมโยจันโทปนรโสตโมนะโมโชติระโสยาโตสัพเพจนาปหุจนากระพเนกดวงจยคมริตโปรดอาจเมนสงาราศีโดรุแคอินบรองจัดอังกปัวโดยดวงแก้วเมียนพนมยุปุนรอนด้วยเดชะบารมีปู่เจ้ากะดำผู้ทรงฤทธิ์ตัวกายจะนึกคิดสิ่งใดจงสมปรารถนาณกาลบัดนี้โอมประสิทธิเมโอมประสิทธิเมโอมประสิทธิเมสาธุเด้อเอาเด้อ อืม
สาธุสาธุนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ อันนี้ก็คือยอดวัตถุมงคลนะครับจาก ยอดที่ที่เราได้มานะครับก็ทุก
อืม ยอดที่
มันเป็นยอดงวดงวดงวดนี้นะครับรอบรอบนี้รอบเดือนนี้
อืมรอบรอบเดือนนี้
เดือนที่แล้วเราก็สรุปให้ไปแล้วแล้วก็มียอดเดี๋ยวจะมี
อืม
การทำบุญเกี่ยวกับพวก แจกของนะครับแจกของ
อ่าแจกของ
แต่อันนี้เป็นเลขวัตถุมงคลนะครับก็วัตถุมงคลก็จะมี
อืมเลขวัตถุ
มีก็จะมีรกช้างนะครับจะมีรกช้างนะครับมีรกช้าง แล้วก็จะมี น้ำหอมน้ำหอม เสน่ห์ อ่าเสน่ห์
รันจวน
รันจวนครับน้ำหอมเสน่ห์รันจวนแล้วก็จะมี น้ำมัน
เสน่ห์จันทร์รันจวน
อ่าน้ำมันเสน่ห์จันทร์รันจวนครับน้ำมันเสน่ห์จันทร์รันจวนนะครับแล้วก็จะมีสีผึ้ง
อืม สีผึ้งสาริกาเรียกทราบ
สีผึ้งสาลิกาเรียกทรัพย์นะครับเป็นสีผึ้งสาลิกาเรียกทรัพย์นะก็สีผึ้งนี่รู้สึกว่าคนจองมาเยอะมากนะ
อืม
ตั้งแต่นี่มาแล้วก็ตอนนี้ก็
แล้วก็องค์ปู่
แล้วก็ตอนนี้ก็จะมีองค์ปู่นะองค์ปู่เจ้า
องค์ปู่ขนาดห้อยคอมีเนื้อเงินกับเนื้อทองเหลืองรมดำแล้วก็องค์ปู่องค์ใหญ่ตอนนี้ลูกศิษย์ลูกหาก็ได้จองมากัน
อืม องค์ปู่
พอสมควรแล้ว
อ่า อ่าฮะ
เนาะ อืมดูมือคนทำงานนี่
ดูมือคนทำงาน
<laughs>
อันนี้ก็จะเป็น
เนื้อเงิน
องค์เนื้อเงินนะครับเนื้อเงินอันนี้ก็จะเป็นเนื้อ
อืม ทองเหลืองรมดำ
ทองเหลืองรมดำนะครับเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้
อืม
แล้วก็จะมีองค์ปู่เจ้า
องค์ปู่องค์ใหญ่ขนาดบูชาตอนนี้จะปิดจองแล้ว
องค์ปู่เจ้าขนาด อันนี้อันนี้ใกล้จะปิดจองแล้วเหลืออีกไม่กี่วันนะครับก็เดี๋ยวจะปิดแล้วแหละนะครับก็ถ้าใครก็มีหลายคนจองมาเป็นยี่สิบเอ้ยสิบสิบองค์ห้าองค์ก็มี
อืม ใช่ต่างประเทศก็มีเพราะว่าตอนนี้คือ
ก็ก็จองที่เยอะนะผม
อืมเพราะว่าถ้าเรารอออกมาแล้วนี่เราจะเอาประดิษฐานในวิหารด้วย
มัน อืม
อืม
มันก็มีแค่ยอดที่น้อยนะครับ เป็นยอดน้อย ก็จะมีแล้วก็จะมีอะไรนะคำหมาก คำหมากกายสิทธิ์นะครับ
คำมา
ก็ตอนนี้ก็
อืม
ปู่ก็เริ่มจะใส่กรอบ แต่ว่าตอนตอนแรกที่ที่เอาไปล็อตแรกคือไม่ได้ใส่
โอ้ใส่กรอบ ไม่ได้ใส่กรอบ
นะครับ
อืมเนี่ยคำหมากที่เราบูชาสวดนี่แหละเราจะเก็บไว้
ก็กลัว อืม
อืม
อ่านะครับ ก็วันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ร่วมบุญร่วมกุศลกันนะครับ
อืม
วันนี้นะครับผม
ก็ขอพรองค์ปู่เจ้ากาดำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลกพระเจ้าทุกๆพระองค์จงไปคุ้มครองดลบันดาลจิตดลบันดาลใจให้ทุกท่านทั้งหลายแคล้วคลาดปลอดภัยจากโรคอันตรายทั้งปวงให้มีโชคมีลาภมีเงินมีทอง ทุกท่านทุกคนเทินสาธุสาธุสาธุนะสำเร็จนะสำเร็จนะสำเร็จ
สาธุนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ติดตามช่อง พี News สุรินทร์ไทยแลนด์นะครับก็แล้วก็ add ไลน์มาสั่งของสั่งรายได้กันได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ